ดอย แล้วก็บอกว่าจะไปทางดอยแหม แต่กล้องวงจรมันมาตึกตีนบันไดนี่นะ ที่เขามาโผล่อะ เว้นแต่แกไม่ได้ไป บอกว่าจะไปเซเว่นแล้วแกไม่ได้ไปลูกมา แม่กับโดดไปพอเซเว่นเนี่ย เซเว่นที่หน้าโรงอาหาร แกก็มามีแม่ก็มานั่งที่รอรับยาหน่อยนี่เจ้าจันปืนจันหนึ่งนะเจ้า แม่บอกว่าลูกจะไปทางซ้าย มารับยาแต่ว่าโง่อยู่ก็ ขอลองแม่ เว้น แต่นี่ลูกกับเจนแม่ก็แยกขึ้นนี่ แม่หายนะ
น้องเจ้าพอดีน้องคนหายเจ้าถ้าหันขอโทษ
ว่าหายเนี่ย
นิยมค่ะรับยาเบอร์ 1
ไปไหนอย่างโมโห นั่นน่ะถูกแล้วเออน่ะ ปล่อยดีอ่ะ ลงมารอรับยาเนาะ รอรับยาแล้วลูกก็บอกว่าแม่ไปนั่งรอรับยา จะไปเซเว่นอีเนาะ แกก็ไปเซเว่นไปสักผ่านไปสัก20 นาที แม่ก็เอกใจว่าเอ๊ะลูกยังมาให้เนาะแม่ก็โทรหาปี้ที่บ้านว่าปี้ถ้ามาหาเตี้ยงให้ปี้เอา โทรศัพท์ให้น้องอ่อนที่แม่อ่อนแม่จะโทรหาน้องน้องไปเมิน แล้วก็อยู่ไปแหมผ่านไปแหมสัก20 นาทีลูกก็มา แล้วแม่ก็ได้ยาเนาะได้ยาแม่ก็โทรหาญาติที่บ้านแหม บอกว่าขอไหว้ปู่ไหว้ย่าฮื้อกำหนึ่ง ไปแม่ก็อยู่ที่โรงพยาบาลนี้ได้ประมาณ3 วันเนาะ
3 วันจะ3 คืนนี่แหละ
จะ 3 คืนนี่แหละ แล้วแม่ก็เอาญาติมาช่วยเป็นรถเป็น2-3 คันเสาะหาตะเวนแล้วกันไป
กุฏิกุตัง
กู้ตี้กู้แห่งที่มันจะมีเนาะกับอาหาร